พัดลมระบายความร้อน4ตัวนะครับชุด12บสออก้อน <c oughs> ไม่เหล็กว้สดแิบนะครับ Pai, ninguém, rap, yeah. pai, ninguém. ของใหม่นะครับ